กราบสวัสดีนะผมบีม Nattawat ครับอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft ที่ห่างหายไปนานนะครับ แต่ว่านี่เป็นโลกใหม่นะครับ เล่นกับน้องผม นี่จะเป็นคลิปรวมทั้งหมดที่ผมถ่ายมาใน footage ที่ผมเล่น Minecraft นี้ไปทั้งหมด หนึ่ง เดือนได้ ผมเล่น หนึ่ง เดือนได้ ผมตัดมาทั้งหมดประมาณหลาย footage เลยเราไปดูกันเลยนะครับ footage แรกจะเกี่ยวกับ Time Chamber ทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มมาเปิด Ominous อันแรก เกลือ แต่ก็ช่างมันไปนะครับเพราะว่าการที่เราลงมาหา Time Chamber เรามาเพื่อความสนุกมาหาค้อน เราไม่ได้กลับไปเพื่อความผิดหวังอยู่แล้วนะครับ เราอยู่ที่นี่เรามีเวลเราได้เวลเราได้อะไรเยอะแยะมากมายได้ทั้ง skill play เพิ่มขึ้น ได้ฝึกฝีมือกับพวก beast พวกบล็อกเกอร์บล็อกกี้ช่างแม่งเราไปไปต่อกันเลย จะสังเกตได้ว่าในคลิปผมแม่งไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ว่า สุดท้ายผมก็ได้ วันต่อมาในชีวิตจริง ผมได้ค้อนมาผมก็ใช้ค้อนกับมังกรเลย Enchant Destiny สี่จำได้ ใช่ผมพลาด แต่ช่างแม่ง
ถึงปะน่ะ ไม่น่าถึงว่ะพี่บีม โอ้
หลังจากผมจบมังกรเสร็จ
ไม่มีน้ำด้วย
ผมก็มาหาปีกด้วยความรวดเร็ว
มันเป็นไม้ใหม่ อะไรอีกอ่ะ ฉันจะไปมันมาเลยซ่า
ผมเจอแล้ว ผมต้องการมากเพราะว่ามอดนี้มันเมืองมันมันใหญ่ไปหมดเลย จากที่ผมจากลากับน้องผมเสร็จ ผมก็ทำการมาเสก Wither เพื่อทำ beacon นะครับ แต่ว่าอันดับแรกเราใช้ iron golem ช่วยก่อนนะครับ สู้สดไม่น่าไหว เรียบร้อยครับได้ Nether Star มาในที่สุด หลังจากได้ beacon มาผมทำการมาขุดหินหวังไปทำฟาร์ม creeper นะครับ ขั้นตอนการสร้างจะเหมือนกับฟาร์ม creeper ในซีรีส์ หนึ่งจุดยี่สิบ เลยนะครับ ก็คือด้านบนจะเป็นวงกลมเหมือนจานบิน พูดไง เออ มันเป็นกลมๆอ่ะ ตรงกลางจะเป็น snowman คอยยิง creeper ตกลงไปนะ เราจะไม่ใช้แมวนะครับ อันนี้คือตอนที่เสร็จแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีค้างคาวด้วย น่าเสียดายนะที่ต่อไปจะเป็น footage สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการที่ผมกับน้องผม ตี raid กันนะครับ เพราะว่าหาโทเทมให้น้องผม เพราะน้องผมเป็นเป็นคนที่เล่นและตายบ่อยมาก เลยต้องมีโทเทมไว้ป้องกันชีพตัวเองนะครับ และเนี่ยเป็น footage ท้าย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วก็จบกันด้วย footage สุดท้ายครับ
เฮ้ยรอบท้ายแล้ว หมดยัง หมดแล้ว
Yo bro, hey, hey yo bro, hey yo bro, you got two mate. ไม่งกดไปเฮ้ยโฟนได้อะไรอ่ะ มันใช่คอนไหมเออ ใช่ไหมไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่มันแวบๆเอามาเอามาเอามา แล้วแม่งมาจริงกดกดไปเถอะเอามาเอามาเอามา ไอ้